สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับใครเริ่มถอดหน้ากากกันบ้างนะครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับ มีข้อมูลนะครับจากท่านอาจารย์ยงนะครับ ภู่วรวรรณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านโควิดนะครับ ออกมาให้ข้อมูลว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะให้เริ่มถอดหน้ากากนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็ก ด้วยเหตุผลคือในเด็กเล็กคำว่าเด็กเล็กของอาจารย์ก็คือเด็กอนุบาลถึงประถมช่วงต้นนะครับ เป็นวัยที่อาจารย์เชื่อว่ามีข้อมูลว่าเด็กเนี่ยติดกันไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นอกจากติดแล้วนะครับ เด็กก็ยังได้วัคซีนค่อนข้างครบนะครับ ความเห็นของอาจารย์อาจารย์เป็นหมอเด็กด้วยนะครับ ก็มองว่า เด็กเนี่ยพัฒนาการสำคัญอันหนึ่งคือการฝึกพูด นะครับ การฝึกพูด การรู้จักใช้ คำต่างๆ ซึ่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งของการฝึกพูดเนี่ยคือการมองเห็นปากของผู้สอน นะครับ ถ้าครูหรือพ่อแม่นะครับ หรือใครก็ตามที่พยายามจะสอนเรื่องของการพูดของเด็ก แต่เราใส่แมสเนี่ย โอกาสที่เด็กจะเรียนรู้เนี่ยช้าลง ซึ่งมีรายงานต่างประเทศเป็นอย่างนั้นจริงๆ อาจารย์ก็เลยมองว่าน่าจะถึงเวลาที่ หลังปีใหม่มาเนี่ยเป็นเหมือนเป็นคิกออฟว่าควรจะเริ่ม ถอดในกลุ่มเด็กก่อน โดยเฉพาะในโรงเรียนอาจารย์บอกว่าถึงแม้จะเป็น บริเวณที่เคยต้องควบคุม นะครับ มีโอกาสติดสูงเด็กติดไปติดมา แต่แต่ด้วยเหตุผลที่บอก ติดกันไปเกือบหมดแล้วนะครับ อาจจะกลุ่มที่ต้องเดินทางบนรถสาธารณะหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะกลับมาใส่ เพราะตอนนั้นน่ะน้องๆเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการฝึกพูดถูกไหมครับ เป็นการเดินทาง เป็นการในพบปะในที่ชุมชนต่างๆ แต่ในรั้วโรงเรียนกับเพื่อนกับครูเนี่ย ควรจะถอดหน้ากาก นะครับ ส่วนผู้ใหญ่เองเนี่ยอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นไปค่อนข้างเกือบจะชัดเจนแล้ว นะครับ คนก็ติดกันไปหมดแล้ว แล้วก็โอกาสติดซ้ำมีแน่นอน แต่ว่ามักจะไม่รุนแรงสำหรับคนที่ฉีดวัคซีน ก็เลยขออนุญาตถามว่าตัวนี้คือมีใครเริ่มที่จะถอดหน้ากากมาบ้างนะครับ แล้วมีใครเห็นยังไงกับคำแนะนำของอาจารย์ยงบ้างนะครับ ว่าในลูกเล็กจะเริ่มถอดหน้ากากไปโรงเรียนกันหรือยัง นะครับ คอมเมนต์มาเป็นเป็นแนวทางว่าเราคิดยังไงกันนะถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ